ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อวันนี้ก็เป็นวันที่หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตรงกับวันจันทร์สีประจำวันก็คือสี เหลือง นะครับตัวนี้ก็ อยู่สวนพริกมะเขือนะครับกับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับกำลังรดน้ำตอนนี้พริกก็โตแล้วนะครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเซนแล้วนะครับ ตั้งแต่สามสิบเซนถึงหกสิบเซน นะครับอันที่เดิน รถอยู่นี้ก็จะเป็นแถว พริกนะครับ สี่แถวนะครับ สี่แถวแถวละสิบห้าสิบหกหลุม นะครับสี่แถว ก็รวมทั้งหมดนะครับทั้งพริกปลูกใหม่และปลูกเก่า ปลูกใหม่นี้ปลูกเก่านี่ก็ หกสิบเก้าหลุมนะครับห่างกันสิบห้าวัน ส่วนปลูกใหม่นี่ก็สี่สิบสี่หลุม บวกกันเข้าไปแล้วก็เป็น เท่าไหร่น้อนะครับสี่สิบสี่เออ กับหกสิบเก้า เป็น ร้อยสิบสามต้นหรือร้อยสิบสามหลุมนะครับ สำหรับพริกนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะนะครับในการประกอบอาหาร หรือเป็นอย่างอื่นนะครับหลายอย่าง นะครับส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นการประกอบอาหาร อาหารอีสานไม่เยอะไม่ว่าจะเป็นป่นเป็นแจ่วนะครับภาษาไทยเขาเรียกว่าน้ำพริกนะครับแจ่ว ไม่ว่าจะเป็นป่นเป็นแจ่ว เป็นแกงนะครับ ก็หลายอย่างนะครับต้องก็ต้องใช้พริก เป็นตัวสำคัญนะครับ สิ่งหลักๆนะครับที่ใช้ก็จะมีพริกนะครับ เกลือนะครับพริกเกลือ น้ำปลานี้ก็มาจาก มาจากเกลือเหมือนกันนะครับ มาจากเกลือ ก็จะมี อ่า ก็จะมีเกลือนะครับมีเค็มมีเผ็ดมีหวานนะครับ หลายอย่างนะครับ มีส้มนะครับ เปรี้ยวนะครับภาษาไทยเขาเรียกว่าเปรี้ยว นะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ที่สองนะครับคลิปที่สอง แต่ละเช้าเช้านี้จะมีอยู่ เกือบห้าหกคลิปนะครับ เพราะว่าเราจะทำ คลิปละแปดถึงสิบนาทีนะครับ สิบนาทีสิบเอ็ดนาทีบ้าง นี่นะครับ ตอนนี้จะตอนเช้านะครับตอนเช้า เช้าก็ประมาณหกนาฬิกากว่าๆนะครับ หกนาฬิกากว่าๆก็ พระอาทิตย์ก็กำลังเริ่มจะขึ้นนะครับกำลังสว่าง ตอนนี้สว่างช้านะครับสว่างช้า หกนาฬิกานี้ก็ยังมืดอยู่นะครับ หกนาฬิกา หกนาฬิกาก็ยังมืดอยู่ นี่นะครับอันนี้ก็ ปลูกนะครับเคยปลูกตั้งแต่เล็กนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ ตอนยังเด็กก็ พาลูกๆไปปลูกผัก ผัก ส่วนมากก็จะเป็นกะหล่ำนะครับผักกาดขาว หอมบัวกระเทียมนะครับ หอมบัว หัวหอมนี่แหละนะครับแล้วก็กระเทียม ส่วนมากปุ๋ย คอกหรือปุ๋ย มูล มูลไก่นะครับจะดีกว่านะครับมูลไก่ มูลไก่กับมูล หมูนะครับ ใส่พริกนี่ พริกนี่กับมูลไก่นี่ถูกกันนะครับก็จะงาม ตอนนี้เราเอามูลวัวนะครับมูลวัวมูลควาย ควายนี่ก็จะกินแต่หญ้า ไม่กินอย่างอื่นนะครับกินแต่หญ้า พวกประเภทหญ้า ไก่นี่ก็จะกินทั่วไปนะครับ ไก่ วัวก็กินแต่หญ้า กินหญ้ากินน้ำ นะครับก็ ก็มันจะขึ้นช้านะครับ ต้น พริกมะเขือมันก็จะเขียวนะครับเวลาใส่ ปุ๋ยฝุ่น วัวควายนี่มันก็จะเขียวนะเขียวเข้มนะครับ ถ้าเป็นมูลไก่นี่มันก็จะ เขียวเหลืองๆนะครับเขียวเหลืองๆมูล หมูก็เขียวเหลืองๆนะครับ อันนี้มูลวัวจะเขียวเข้ม ประเภทพริกนะครับก็จะมีพริกหยวกพริกยาวพริกเครือ มะเขือก็จะมีมะเขือพวงลูกมะเขือพวง มะเขือยาวนะครับ ลูกยาวๆตัวนี้เป็น เป็นหมากแล้วนะครับเป็นหมากเป็นผลแล้วออกหมากออกผลแล้ว เราก็รดน้ำทุกวันนะครับวันละครั้ง ถ้าวันไหนมองดูรดตอนเช้ามาดูสายๆมันเหี่ยวๆตอนเย็นเราก็รดอีกนะครับ ก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ เราแก่แล้วไม่รู้เราจะไปทำอะไรเราก็ทำแบบนี้แหละนะครับ ทุกวันก็ได้ออกกำลังกายไปด้วย หิ้วน้ำนี่ก็ได้กำลังแขนนะครับ เดินวันละกี่รอบเดินไปเดินมาก็ได้กำลังขา อันนี้เป็นการออกกำลังกายที่ได้ประโยชน์ ถ้าเราไปวิ่งเฉยๆนะครับ ตามถนนหนทาง ก็ได้กำลังเหมือนกันนะครับ ก็ฝึกความอดทนแต่ว่า ทำแบบยกนี่ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าคน คนเตี้ยนี่ไปยกน้ำยิ่งเตี้ยนะครับ ยิ่งเตี้ย คนสูงนี่ยกน้ำนี่ก็ ก็จะได้กล้ามแขนนะครับกล้ามแขน กล้ามขา พริกกำลัง สวยงามนะครับตัวนี้ เราจะปล่อยขึ้นไม่ได้เด็ดยอดนะครับบาง คนเขาบอกว่าโอ้เด็ดยอดหน่อย จะปล่อยมันขึ้นเลยนะครับ มันขึ้นสูงแล้วจะเอาอะไรเนาะเอาไม้ไม้มาเสียบ เสียบกันกันพริกล้มนะครับกันพริกล้ม ก็ปลูกไว้กินเรานะครับ ถ้ามันเยอะไปเราก็เอา ลูกสุกๆนะครับไป ผึ่งแดดนะครับทำเป็นพริกแห้งไว้กินนะครับ อืม ส่วนมะเขือ มะเขือนี่เรามันเยอะแล้วก็ เอาไปขายบ้างครับ ทำขายทำทำ มะเขือดองนะครับทำมะเขือดอง